สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับครูสุวิทย์นาคเกษมนะครับ แล้วก็ผมอาจารย์ทัศน์ตักศิลานะครับ ก็วันนี้
เราก็มาพบกันเป็นประจำ
ครับผมครูครับ
ครับวันนี้ขอต้อนขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องดวง
รู้จริงเรื่องดวงครับ
ครับผมสุวิทย์นาคเกษมกับอาจารย์ทัศน์ตักศิลานะครับเราก็มาพบกันเป็นประจำนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
รายการนี้เป็นรายการของ ตักศิลาโหราชแนล
ครับ
ซึ่งเป็นของสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหรา
ครับ
ซึ่งเราก็สอนโหราศาสตร์หลายแขนงหลายศาสตร์
ครับ
มีคณาจารย์ที่พร้อมที่จะให้ความรู้ท่านหลายหลายศาสตร์นะ
ครับ
ว่าจะเป็นโหรไทยโหรจีนโหรพม่า
ครับ
อะไรพวกนี้นะไพ่
เจ็ดตัวเก้าฐานลายมือมีครบครับ
ลายมือ ลายมืออะไรนะนะสัตตเลขานุเคราะห์
ครับ ของอาจารย์สุวิทย์นะครับ
โหราศาสตร์ไทยและยังมีวิชาที่พิเศษมาคือ
ครับ
ดวงดาราพารวย
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เรามา คุยกันในวันที่ หก เมษายนวันนี้เป็นวันพระราชจักรีวงศ์
ครับ
บรมราชจักรีวงศ์นะครับ ก็เป็นวันสำคัญ
ครับของคนไทยใช่ครับ
นะฮะ ของ ของคนไทย ที่เราจะต้องเคารพบูชา
ครับ
นะครับเพราะเราอยู่ภายใต้ บรมโพธิสมภารของพระองค์นะครับพระบาท
ครับ ก็
เป็นสถาบันกษัตริย์ที่เราเคารพนับถือ
ครับ ก็หลายๆพระองค์ที่สืบกันมาครับ
นะครับ เราเรามาในวันนี้เป็นวันเสาร์
ครับ
วันเสาร์ที่หก ตรงกับวัน ขึ้น สองค่ำ
ครับ
เดือนห้าปีกุล
ครับ
เราเข้าปีใหม่มาเป็นวันที่สอง
สองแล้วครับ
วันที่สอง
ครับ เป็นนักษัตรมาแล้ววันวันที่สอง
เป็นภาษาสองแล้วแต่หมูหมูหมาไปหมูมาแล้วตอนเนี้ยจะได้หากินกันแต่หมูหมู
ครับ อ่า ใช่ครับ
เนี่ยแล้วถ้ามองอย่างเนี้ย แล้วถ้าไปตั้งดวงในระบบ วิชาศาสตร์เลขานุเคราะห์
ครับ
ได้ก็เจ็ดห้าห้า
เจ็ดห้าห้า โอ้โห เจ็ดห้าก็ดีอยู่แล้ว
เจ็ดห้านะแล้วยังไงลูก
เจ็ดห้าห้า
นะ
หนึ่งสอง
นะ
สี่ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ก็เป็นสี่สองสอง
เนี่ย คืออย่างนี้เมื่อเจ็ดห้าห้าอย่างนี้
ครับ
ก็แสดงผลว่าเด็กที่เกิดในวันนี้สุดยอดนะ
ครับ
เออ
ก็โอ้โห
ก็เลย มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด
โอ้
อาทิตย์ดาวดาวพฤหัสห้า
ครับ
กับดาวศุกร์หกเป็นมหาอุดมีสามมหาอุด
โอ้
เด็กคนเด็กที่เกิดตรงนี้นะ
เป็นใหญ่เป็นโตเลยครับ
เป็นใหญ่เป็นโตนะ
โอ้โห
อ่าต่ำๆก็รัฐมนตรี
เป็นผู้นำเป็นผู้นำนะครับ
ต่ำๆก็รัฐมนตรีนะ
ครับ
อ่าถ้า
ดูแล้วได้เป็นผู้นำแน่
เออคือมันก็ต้องดูเวลาเกิดด้วย
<laughs> ครับ
คือถ้าเวลาเกิดสอดคล้องแล้วดี
ครับ
ถึงนายก
อืมแน่นอนครับ
ถึงนายกเลย
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ดวงฤกษ์ตรงเนี้ยมันให้คุณสำหรับเด็กที่เกิดในช่วงนี้
อืมครับ
เด็กพวกนี้ที่เกิดฉลาด
อืมแน่นอนครับเป็นกฎเลยนะครับ
ฉลาดโอ้โหเรียนรู้เป็นครูสอนคนได้สบายๆเลยนะ
ครับ โอ้โห
นะแล้วก็ แน่นอนในเรื่องศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยมันเรื่องหมูหมู
ปริญญากี่ใบดีวะ
ก็นั่นแหละด็อกเตอร์กี่ใบเนี่ยแหละ
<laughs> ครับ
ให้รู้เลย
ครับ
แล้วจะเป็นคนกว้างขวางในสังคมเด่นดังมาก
ครับ
เป็นคนมีบารมีสูงมาก
โอ้
นะอย่างนี้นะ สุดยอด
<laughs>
สุดยอด
เป็นใหญ่เป็นโตแน่นอนเด็กถ้าเกิด
อ่า แล้วที่แน่ๆคือเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องของศาสนา
โอ้
เคร่งครัดนะเป็นคนผู้ใหญ่เป็นคน
ครับ
ดี
ครับ
เป็นคนดีสีสังคมเลย
อยู่ อยู่ในศีลในธรรมนะครับ
อ่านั่นนะเข้าวัดเข้าวาเนี่ย
กลัวว่าจะบวชเลย
ไม่ใช่เพราะมันมีอย่างอื่นนะ เนี่ย คือถ้ามองดูแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
มองดูแล้วไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ครับ
เป็นจอมพลิกแพลง
อ๋อ
สมองเป็นเลิศนะฉลาดด้วยแล้วก็พลิกแพลงเก่งด้วยนะ
อืมครับ
เป็นคนที่ว่าพลิกแพลงจินตนาการตัวเองมาได้เนี่ยอย่างเนี้ยแต่ในวันสองค่ำเนี่ย ถ้าเป็นการให้ลงให้เลิก ชะลอไว้ก่อน
อ๋อให้เลิกไม่ได้ครับ
อย่าเข้าไปยุ่งกับมันนะครับ
วันนี้ห้ามให้เลิกครับ
ถ้าไม่เลิกครับ
ไม่ได้เลยด้วยประการทั้งปวง
ไม่ดีเลย ร้ายมาตั้งแต่เช้าเลย
โอ้โห เจ็บปวดตั้งแต่เช้า
เจ็บปวดแต่เช้าเลย
<laughs>
เนี่ยแปดโมงห้าสิบสามนาทีเนี่ย
โอ้โห
พระจันทร์
ยายโอ้โห
ย้ายแล้ว
เช้าเลยไม่ดีใช่ไหมโอ้โห
ย้ายแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่แปดโมงห้านาที
ครับ
ไปจนกระทั่งถึงเก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาที
โอ้โห
โปรดฟังอีกครั้ง <laughs> แล้ว
ครับ <laughs> มีหมอมีหมอ
อย่าอย่าไปยุ่ง
<laughs> ครับ
อะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงนะ
ครับ
เก็บเนื้อเก็บตัว
ครับ ก็ตั้งแปดตั้งแต่แปดโมงห้านาทีนะครับถึงเก้าโมงสิบสี่ไอ้สี่สิบเอ็ดนะครับ
สี่สิบเอ็ดนาที ก็
อยู่อยู่ในที่ตั้ง
ชะลอ อยู่ในตั้ง
อย่าไปโลดโผนอย่าไปเสี่ยงภัย
สวดมนต์สวดพรไปก่อนแล้วค่อยออก
ครับ โอ้โหแล้วแล้วเป็นช่วงเช้าด้วยเลยครับโอ้ย
ค่อยออก ช่วงเช้าด้วย แต่ออกก่อนได้
อ๋อ
คืออย่างเงี้ย
ถ้าเราออกก่อนไม่เป็นไร
จะออกก่อนอะไร
อืม
คือออกไปตอนเช้าเนี่ยออกตั้งช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงถึงเก้าโมงช่วงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยก่อนก่อนจะแปดโมงห้าทีออกมาหน่อย
อืม อ๋อไม่เป็นไร
ถึงถึงเลิกออกไป
อ่า
นะก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้าไปออกช่วงเวลานั้นปุ๊บเรียบร้อย
แต่ว่า แต่ว่าเขาห้ามให้เลย
ครับ
เนี่ย แต่ว่า ดาวจันทร์เนี่ย
ครับ
อยู่ใน อยู่ในราศีมีน อยู่ตรงปลายราศีละ
อ๋อ จะจะออกราศีมีนละใกล้ๆจะเปลี่ยนไปเป็นเมษแล้ว
อ่า นี่แหละก่อนก่อนก่อนเวลานี่นะ
ครับ
พอพอถึงเวลาตรงนี้เขาข้ามไปแล้วนะข้ามมาอยู่ราศีเมษแล้วนะ
อ๋อข้ามไปเลย ครับ
แต่อยู่ตำแหน่งเนี้ย
ครับ โอ้ ดีตำแหน่งที่ดี
ดี ดี เกิดในช่วงเวลาเนี้ยช่วงเจ็ดโมงครึ่งอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อเจ็ดโมงครึ่งครึ่งเจ็ดโมงครึ่งไปหน่อยๆนะครับ
นี่ เนี่ยก็ที่อยู่ในยามลาภ
อ๋อ
แล้วตำแหน่งนี้ อยู่ในวรโคตนวาง
โอ้ โอ้โหตำแหน่งดีมากครับวรโคตร
ในนวางลูกที่ร้อยแปด
โอ้
นะ
สุดท้ายเลย
ลูกท้ายเลย ในเรวดีนักษัตรที่ยี่สิบเจ็ด
<laughs> โอ้สุดท้าย
ตรงเนี้ย ดีแต่ถ้าภาพรวมก็คืออย่าไปให้เลิกแต่เด็กเกิดเนี่ยไม่เกี่ยว
อ๋อ ไม่เกี่ยวครับ
เด็กเกิดเขาเกิดอยู่ในตำแหน่งที่ดีตรงเนี้ย
ครับ
คนเนี้ยนะสุดยอดคือมันไปสอดคล้องกับ
คือ คือเลิกเลิกที่เด็กกอดเกิดเกิดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกัน
เออ เออ
นะครับเด็กเกิดก็คืออยู่ในเลิกที่ดี
เด็กเกิด เออ
แต่ถ้าเป็นการให้เลิก
ไปไปการให้ว่าให้ให้เลิกเพื่อมงคลไม่ไม่ได้
เลิกมงคล อ่าไม่ดีไม่ได้ครับ
ไม่ได้อย่าอย่าไปทำ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกัน
ครับ
กับที่ว่าไอ้รหัสเจ็ดห้าห้าเนี่ย
โอ้ครับอ๋อถ้าเป็นเวลานี้เจ็ดห้านี่ดีเลยครับ
มันก็ เออมัน มันก็มันก็ไปสอดคล้องไปสอดคล้องกันกับเด็กคนเนี้ยเกิดตรงเนี้ยถ้าอยู่เกิดในจุดตรงเนี้ยปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ อื
เวเลยกูด
ม กดเลยนะครับ
เกิดถ้าเกิดเลยไปแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้
อ๋อจะนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในในจุดที่ดีนะครับ
เออ อย่างนี้ คือในเวลาแปดนาฬิกากว่าเนี่ยย้ายข้ามไปละ
อ่า
แต่ถ้าเกิดอยู่ก่อนก่อนแปดเวลาเนี่ยตรงนี้
อ๋อเป็นนวางลูกสุดท้าย
รูปว่า
อ๋อวรโคตนวาง
สองถึงห้า
โอ้
นะพระหัตถ์จันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย
เออ
มีพักต้องเสียกันมากมัน
อืม
นะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะเออแต่แต่ว่าอนาคตที่บอกว่าที่เมื่อกี้บอกว่าอาจจะบวชไม่สึกมีก็มีแนวโน้ม้
<laughs> โอ
นะเพราะอยู่ในระหว่างไปอยู่ในเลิกของผู้ทรงศีล
ครับ อ่าสมโนให้เลิก
สำนวนแห่งเลิก
แล้วดันเป็นราศีมีนที่พฤหัสเป็นเกษตรอีก
เป็นเป็นเป็นเกษตรอยู่แล้วอยู่ในในระหว่างของดาวพฤหัส
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นวรโคต
โอ้โห
อย่างเงี้ย
ไม่แน่ครับ
ก็ดีอ่ะก็อาจจะสูงส่งไปเลยคือสรุปแล้ว เนี่ย บวชบวชตั้งแต่เณรเนี่ย
<laughs> โอ้ยาวไปเลยเป็นเป็นพระอริยสงฆ์ไปเลยครับ
เดิน เออส่งเลยนะ
โอ้
ก็ดวงเกิดมาอย่างเนี้ย
ครับ
น่าจะเป็นไปได้
ครับ
นะ
แต่ถ้าเป็นอยู่ไม่อยู่ในทางธรรมก็จะเป็นใหญ่เป็นโตไปเลย
โอเค เออเป็นแบบโตนะครับเราก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็คุยกันมามากพอสมควรแล้ว ขอขอบพระคุณที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์ติดตามเราฮะสำหรับวันนี้เราสองคนขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ